ปิดประตูได้ลูก
ห้าเก้าอ่ะ
ห้าเก้าพี่น้องอืมเสียง
เก้า เออ เออเอาอันมา อืมอ่ะเหงื่อแตกเลยครับ อ่ะเอาเอาลงมา อืม อ้าวเดี๋ยวพ่อออกก่อนก็ได้นะ
ปิดเสียง ปิดเสียงให้ได้ลูกปิดเสียง
สิไป สิไปทำหน้าที่ตรงตรงหน้าประตู
อ่า
อ่ะ อ่ะอยู่ทำหน้าที่ตรงนี้
ปิดประตูข้างใน
เออมาคือนางนางเนาะอืม นี่มือปูตากำลังเต้นมันเลยอืมนี่มือปูตาปูชื่อพระข้ามปูพุ่มปูพุ่มเจ้าชื่อเจ้าทัศเจ้าบ้านเจ้าท้องสักการะบูชาวันนี้วันที่เกิดเหมือนเมื่อเหมือนเดือนใช่ไหมบักเสือเออ
ครับปู่
เจ็ดพอคอสองห้าหกหกใช่ไหม
ครับ
เออมือนี้เป็นมือขันวันดึกอีกมือนึงรำถวายองค์ปู่ตา เออกองเงา อืมนั่งกองเงามาถวาย เออพ่อก็จะเต็มรู้หรอกอืม
มวนปะปู
อืมว่ากับมวนเรื่อยละยืม
ครับปู
ใครก็คนไห้รู้พอว่า
ครับ <chuckles>
ใครคนไห้ว่ามวนนะเนาะ
ครับปู
เออมือตรงดอกเงิน
ครับ
มือต้นดอกเงินและก็มือ ต้นโพเงินโพทองและก็มือต้นมะขามด้วยเนาะ
ครับปู
จ้า
โอ้มาหลายผู้หลายคนถึงนะ อยากมาขอโชคมาค่ะอืม
ครับ
จ้า
วันนี้ปู่ตาจะปล่อยเลยวันนี้ปู่ตาจะปล่อยเลยนะลูกนะ
สาธุสาธุปู
เออก้อนถือปล่อยพอต้องรับต้นผักปลาก่อนนะ
เอา
อืม
ของปลาหำก่อนเนาะปู
เออปลาหำว่ะ
ปลา
ผู้ใดป่ามามันคือเป็นหาย
ปลาหำ
แต่ไปหาป่ามันอายคนดูไม่รู้ ผู้ใดป่าผ่ามา
เสียเสียหำ
อืม
เชื่อหำบอก
บอกว่าคนหัวปลาถึงมันนั่น
เอ้ามันไม่เขียก็คือ
หมดแล้ว
มาขังมาเนี่ย
ปลาจะหำ
อ้าวจากว่าจังไหนเราบอกว่าคือบ้านคือเมืองเนาะ
สั่งซื้อให้ใหม่นะปู
เอาขึ้นมาลงขึ้นมาล
เออคือว่าป๋ารวย
มามาทีละคนมา
ป๋า
ก็คือ
ทีละ
รวยจ้ะ
อืม
ให้เราขึ้นมาลด
เออ
อืม
ไม่คือไพ่
ให้เอิ้นว่าป๋ารวยบัดนี้
ทีมงานของเพิ่นล่ะขึ้นมา
เออจังไงก็เออว่าป๋า
เปลี่ยนซื้อได้บัดนี้แม่
ปลาอะไรล่ะ
ป๋ารวย
ติปลา
ถ้าเอิ้นป๋าหำ
เอาเอาตัวตัว
สาธุ
เออป๋าหามันอายคนกระดูก
ป๋าหำมันอายคน
เอาคือว่าป๋ารวยคือว่า
ให้ซื้อป๋ารวยโอ้งามหำ
ไม่หยังอีก
งางาไหมงาไหมงาไหม
งามหำอย่างเดียวปู
อืม ไหนไหนของใครนะ
ของป๋ารวยจะปู
เออป๋ารวยเขายังป๋าหำไปจะอายคนเพราะว่า
ต้นใหญ่เลยบางกอง
มาแล้วบัด
ของปลาหำครับ
มาแล้วมาแล้วอึงนางประภัยมาแล้วเหรอ
ป๋ารวยป๋ารวย
ครับ
อืม
แม่ประไพ
กับป๋าหำรวย ป๋าหำรวยเอาเอายืมจะไปเฮ็ดน้ำยืมเด้อยืม
ด้วย
ครับปู
เออคือว่าคือไม่อืมเรียกคือไม่คือว่า ป๋ารวย
ป๋ารวย
เข้าใจวะอืมให้คือว่ารวยหรือไม่จะหา
ครับปู ให้ซื้อว่าปลารวยเด้บัดนี้
อืมเรียกคืออะไรอืม
ครับปู
คือป๋ารวยป๋ารวยป๋ารวยเออเขาก็คืออื่นว่าก็คือว่าคือนักประภัยไม่ต้องเปลี่ยนชื่อนะอืมคือเขาน่ะ
จ้ะ
โอ้เปลี่ยนเป็นปลาด้วยเอาปลาด้วยเอาขันในปูบัดนี้
อืม อืม เออก็ยังว่าเออป๋าหำว่าอายคน
ปูทั้งขวามือปู
นี่แหละขวา เขาเอิ้นขวาหรือ
<laughs> รับหำปลาด้วยเนี่ย
เออ
รับหำยัง
<laughs> รับขัน
รับหำป๋ารวย
เอาอีกแล้วเรื่องน่ะนะขานค่ะตัว
ขัน
งานไม่ได้เบา
โอ้ผู้ใดไปหารับหำว่ากันเอารับหำป๋าเนี่ย
หำป๋ารวย
ว่าก่อนก็คือว่าลืมได้จะพอหนัก อันนี้ขันของป๋ารวยวัน
ครับปู
อืมพร้อมกับอีนางประภัยอืมเป็นเจ้าภาพใหญ่ใจสปอร์ตวันนี้เอาแต่ไข่กับไข่มาเก็บใช่ไหมอืมมือไข่มาเก็บน้ำมือปลาจุปลาแก่น้ำ แล้วก็มีกองยาวมาถวายพ่อใช่ไหมลูก
ครับ
ครับ
อืมโอ้มา
ปู
ให้การบนไว้นะปู่บน
หนักมา เออบนเท้าไว้ถูวันไว้ใช่ไหม
ครับผม
เจ็ดสิบเจ็ดสิบใช่ไหม
ครับ
แบ่งไว้อยู่เก้าคลิปครับเป็นหยังเอามาเก็บคือมันก็เก้าคลิปครับเป็นหยัง
แบ่งไว้นี่เก้าสิบมันบ่ปู
เอาเก้าคลิปครับเป็นหยัง
สาธุสาธุปู
เอาไม่เจ็ดสิบเอาไม่เก้าสิบ
เออเอามาเก็บคือรู้แต่ว่าให้เอาไว้เก้าคลิปมันคือเหมือนกัน
ครับ
อืม
เจ็ดสิบเอาไปใส่ปู
มันจะเป็นสิริมงคลเอาไว้ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อืมไปบ้านนี่ละอืม
บ้านเลขที่
กเอาไว้บ้านมาคู่นี่ละอืมเอามาเก็บคืออืมแต่เอาไว้เก้าคือ ให้หำเอาไว้เนาะ
เก้าสิบ
เอารับต้นภาพป่าไหนนะทางนี้ทางนี้ว่ะอืม
จ้านี่จ้าปูจ้า
อ้าวขอให้ป๋าหำหรือป๋ารวยอืมพร้อมกับอึงปลอดภัยพร้อมครอบครัว ขอหามือโขกมือรับมือโขกมือหวานเด้อเด้อห่างมือเดือดทำมากค่ะคุณคืออึงังบ่สมพ่อรวยก็ให้รวย เฮ็ดอึงังบ่สมพ่อมือก็ให้มือห่างมือเดือดเงื่อนไหลน้องให้ช่องแล้วมาเด้อหำเด้อ
คร
อืมัอ่ากระลืมกระลืมนะอึงังปลอดภัยนะ
บ
เออมามือหนึ่งเอากองเงามากอืมถามว่ามวนบ่มวนอยู่ถามว่าหางเครื่องคือไก่ก็คือไก่อยู่แต่ว่ามือแก่อีกเรื่อง
ครับปู่
แต่ว่าหางเครื่องบ่หลายเนาะ
หางเครื่องบ่หลายติปู่
เอากะเก้าคือไปเรื่องหำ
ครับ
เอาหางเครื่องเก้าสิบ
งวดมาเลย เอาเก้าคือไปเด้อ
ครับผม
หันเอาเก้าคือมือพอว่ามันถือได้ทุกอย่างเนอะ
ครับ
อืม หันเอาเก้าคือมือโอ้ยจะเรื่องหูจะเรื่องตาเรื่อง
ครับปู่
เงินก็คือแสงทองทองก็คือได้มาเปิดขบวนไงเลย
สาธุสาธุ
อืม ได้เก้าคือมือหำก็เอามาหน่อยก็คือเรื่อง
ครับ ครับ
อืมให้เอาเก้าคือ คืองานกองกอยคือกัน
จ้าปูจ้า
ขมทบทุ่มกัน ให้รวมเป็นหนึ่งเดียว ให้เอาเก้าถึงเก้าถึงมาลูกนะ เอาหางเครื่องเอานั่งร่างมาละเก้าคือมา
จ้าปู
อืม ถามว่าเก้าคือเหมือนร่วมทั้งผู้หนึ่งร่วมหมดทุกคนนั่นแหละ
ครับปู่
เก้าคือ
ครับ
ไม่ลืมเด้อ
ครับ
จำไว้จำไว้หำจำไว้ เอองวดนี้มันบางพอพอว่าเนาะ
จ้าปู
ครับ
อืมได้ก็ได้บ่หลายพอว่าอืมมันเป็นจังไรแต่วงเหวงโวกเวกมันเป็นจังคือ
ครับปู่ ต้องเอาเก้าสิบแม่นบ่ปู่ก็สิบ่บาง
เก้าคือมือบ่บางเรื่องเก้าคือมือเต็มคือการเริ่มเป็นขบวนเรื่อง
ครับ ครับปู่
อืมเอาลูกรักกับพ่อมกพ่อมใจมันว่ะ เออจะขึ้นกับข้างจะกินกับข้างอืม ให้มันได้เรื่องไปอืมร่วมกันลูกร้านร่วมกันเลยให้มันได้เก้าคือเรื่องร่างร่ำหัวคือมากเรื่องเรื่อง
ให้ป้า ให้ป๋ารวยไปจองไว้มื้อนี้เลยแม่นบ่ปู่
รวมหมดเลยรวมหมดเลยเก้าสิบเก้าสิบป้าประกาศเรื่อง
ครับปู่สาธุสาธุ
อืมผู้ใดอยากมาเป็นร่างร่ำ คัดเอาเก้าสิบเก้าสิบถ้าเกินได้พอเก้าสิบบ่ได้เอาเก้าสิบเอาพอดี
ครับปู่
ให้เอาพอดีมันจำพอดีพองามมาลืมมั้ย
ครับปู่
อ่าขอให้หำมือเข้ามือรับมือเข้ามือหมาหึงหึงแล้วก็รวยนะลูกนะอ่าจะเริ่มจะเริ่มเออพ่อได้รับแล้ว
ครับ
สาธุสาธุ
โอ้ก็บอกหำมางามใช่ไหม มากับว่ามือกินว่า ว่างามมันบ่งามอืม
พ่อลงไปแล้ว
มือจะไหวมันก็เหี่ยวหมดตัว
ตามจะหยอดอ่อนเริ่มเหี่ยวแล้วปูนั่งขาโดน
ว่าคือคือเบิ่งว่าบ่มือหมองคือบ่
นี่เป็น
อืมเอา เอาแค่นี้ละหำอืม
ครับผม
เอาเก้าคือมาละอืมก็ไปหาคือร้ายตัวร้ายตัวมันเปลืองเงิน
ครับ
มันคือได้ก็คำว่าคือได้มันคือบ่ได้มันก็ได้คือเก่า
ปูนี่
อืม
ของ
อืมอันนี้ของผู้ใหญ่
บักหล้าน้อยปู่
ของใครลูก เอาบักรางหน่อยพ่อน่ะ
จ้า
ครับ
แกบักม่วงมาแกใช้ไปเข่งเขามาบอกลูก
<laughs> บักม่วงพ่อให้นั่นล่ะ ปู่ให้นั่นล่ะครับ
เออว่างไปหาเข่งเข้ามาจะไปหาเข่งเขาแล้วอายคนเด้อลูกอืม
ว่า <laughs>
บ่มือมาบอกพ่อ พ่อคือเอาให้บอกมา
วันที่สิบเจ็ดก็สิไปจ่ายท่านปู่
อั่น
อืม
บะ พอ พอได้ยินว่าสิได้มา โทรหาบักม่วงเลยปู่
อืม
อยากให้ปู่ได้กิน
เออก็คือได้กินก็แบบแต่ว่าอยากจะลูกหลานไปหาเข่งจะไปเข่งเขาแล้วลูกเด้อ
<laughs> บ่บ่ได้เซ็นครับ
เออคือขวดเด้อจะไปหาเข่งแล้วเขาถึงว่าถามอายคนนะ
สดครับ <laughs>
เขาถือว่าไปนับปูตาผมเขาถือว่าแก้ไปคุณเหมือนเราละ เจอมั้งเออ ปักใช่หลักก็เอาจักทึบเกตเข้าไปงานละลูกเอาทึบเกตเข้าไปงานละ ทึบเกตเนี่ยเพราะว่าถือรู้ได้บักม่วงก็ได้ เออของผู้ใดล่ะบักม่วงไปคือน้ำอึ้งน้ำกับตาบอก
บักม่วงกาฬสินธุ์ปู่
กาฬสินธุ์เอฟซีกาฬสินธุ์
บอกกระถึงบ่คือของอึ้งน้ำกับตาเนาะของอึ้งน้ำกับตาชมชม
บ่แซ่บคือของกาฬสินธุ์บ่ปู่
บ่บ่คือจะว่าเพิ่งก็อึ้ง
ครับ
ข้าดูไปบวชดูไปมึงพอว่า อึ้งน้ำกับตา
ปูรักฟังนะปู
ชมชมลืม
ครับปู่
อืมของอึ้งน้ำกับตาบ่คือกระถึงเนาะอืมกระถึงมันบ่น่ะ
ครับ
จ้า แต่ว่ากินหวานบ่ปู
หวาน หวานกว่ากันนะขนาดบ่ได้ชื่มแล้วอืม
เขาก็แซ่บนะปู
ครับปู่
เออมึงจะเรื่องแคบๆกันแล้วว่าคือได้ให้บักหลาพ่อดูอืม ให้ไปเฮ็ดจังคือเอาจังคืออืมบ่ได้เช่นบางบ่บักม่วง
บ่ได้เซ็นครับ บ่ได้เซ็น
คือขอหรือบ่อืมเอาโลละสิบเจ็ดใช่ไหม
สดครับ ครับ
โลละสิบเจ็ดบาทสิบเจ็ดบาทเมาเลยเมาเลยจัดไปจัดไปสิบเจ็ดเมาเลยนะลูกนะเออได้หรือเปล่าถามว่าถึงมือโขกมือหลังมือกับเราบ่มือกันได้นางฟังเลย พวกมาได้ก็คืองามกระโดดกระเดียวของผู้ใดอืม
ค่ะ
พวงมาลัยบักหล้าน้อยปู่
ว่าคือเขา
รถก็ห่าง
มาออกตรง
รถก็ห่างได้ปูได้ตอดมา
มาออกตรงมาเองแตงถึงมางามจับคือจับแต่ก็งามหน่อยเออ งามเออเรื่องเฮ็ดจังไดเนาะ
ไปเด้อ
เฮ็ดจังไดเนาะ
ไปหาไป
เฮ็ดจังไดเนาะเนาะเฮ็ดจังไดรถบ่ว่างกับข้างเนาะอืม เออบักดาน้อยพ่อเอามาถวายเนาะ เอาคลิปเด็ดไปอืม อืมของป้าเก้าคลิปอืมเอาเขาทั้งบนทั้งล่างบ่เหมือนกัน
เขาบน เขาบนเขาล่างเลยบ่ปู่สาธุสาธุ
เนาะเอาให้มันจังๆลงนะลูกเนาะ เอาให้มันได้ไปชมได้เรื่องรถก็ได้ มันจะเช่นเขาเช่นเขาอยู่ห่ะอืม
อาจารย์
เดี๋ยวมาหาอีโพว่าค่ะอ่าไม่เป็นไรนะลูกนะ
มาให้ ดอกกอกเป็นต้นต่อไปขึ้นมาเลย
อ่าให้มือโชคมือรับมือโชคมือหมานะลูกนะเจริญเจริญอ้าวตรงไหนมาอีกมามา
ครับ
เดี๋ยวจะไปเฮียตรงนั้น
ได้บ่
อ่าต้นเงินต้นที่สองมาครับ
รู้จักของลูกก่อนก็ได้
เออมาเขาอีนางนักน้อยกลอยใจว่ะ
โอ้ย
ว่ามาก่อยกุ้งเลยนั่งนางน้อยก่อยไก่อืม
เป็นก้อยกุ้ง
อีนางนางน้อยคือให้อืมมาแล้วต้นน้อยแต่มาดกนะอืม
นั่ง นี่ๆกันนะ
เอาของอีนางนางน้อยขอให้มือโชคมือราบมือโชคมือหมามือสุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลรองให้ทองงวดถึงมาอีนางนางน้อยเป็นยังเขาจะเงินไหลเขาว่า เอากระต้าเบอร์เก่าถือมาเด้อ
แม่แม่เราขอเราปวดหัวแล้วเราสิถวายเงินแล้วเราสิเมื่อว่าซั่น
เอาเก้าถึงนะลูกนะเอาเก้าถึงโอเคนะเออนั่งหนักหน่อยเอากระต้าเบอร์เก้าถือไว้ลูกเด้อเอาจะเดินจะเดินถูกหายพ่อรับให้แล้วอืมเอาของใครอีกมาลูกมาใครมาปวดหัวปวดหางอยู่ตรงนี้
เอาแม่ถวายก่อนเอาใส่จาน
ใครปวดหัวไปซื้อยาเก้าเจ็ดกินนะเก้าเจ็ดเก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดติปู
เก้าเจ็ด
ไปซื้อยาเก้าเจ็ดกินเข้ากับหมอง
ย่า
นั่งอยู่นี่แหละแม่เดี๋ยวเพิ่นเอาจานมาให้
เลยเพราะว่าอืมเนาะ อันนี้ทีมงานพ่อบุญมากใช่ไหมจากน้ำพอง
จ้า
จ้า
มีแม่พิกูลงานถือ
จ้า
นั่งนี่แหละแม่แม่นั่งนี่แหละเดี๋ยวไปเพิ่นใส่เอา
พันห้าร้อยบาท มีแม่เพ็ญนภาจำปาแปดร้อยบาทมีเพลงถือแก้วมาสามร้อยบาทมือแม่พวงดาเพลงสามร้อยบาทมือ
จ้า
แม่คำพุชาบัวน้อยแปดร้อยบา
ฮะ สาธุสาธุ
ท
แม่มาสีปู
โอ้มาร่วม
ฮะ
อันหนึ่งแม่ได้
มือละ
ขันบักเวงมาถวายพ่อ
เออถ้าขันบักเบิกมาถวายพ่อเอออ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือไม้มือสุขภาพแข็งแรง
เออบอกเขาแม่บอกเขาบอกบอกเขา ไอ เออเดี๋ยวค่อยนั่งไอ้นางน้อยเอาจานมาเพิ่น
เออร่วมกันมาแล้วลูกเนาะพ่อถือว่าจะไปอย่างก็คือ
จ้า เดี๋ยวไปตัวปูกับ
พยายามไม่ไป
ลง
ไป
ไป
มาเลยใส่
จ้า
จ้าไป
ใส่ใส่บอกเดี๋ยวบอกปู
จ้า
ไปยามจ้า
ไปยังไงไปงานวันที่ยังเนี่ย
มือมือมือห่างให้พ่อขืนวะ
นี่จ้า
พ่อบุญมาก
จ้าพ่อบุญมากละจ้าปู
อย่าว่าเด้อให้พ่อไปขึ้นห่างเฟี้ยง
จ้า
เด้อห่างเฟี้ยง
ห้ามพ่อบุญมากละปู
เออพ่อเท่าเรื่องงัวเรื่องควายเออให้หำเลี้ยงไปลูก
ปูเอ้ยลูกลูกหลานอยากได้ต้นมะขามแม่ปู
จ้า
เอออยากได้กะเอวเอาขันตัวพ่อกันคือให้
กะเอวน้ำปูนี่ล่ะ
อืม เออเอาจักคืออยากได้ต้นบักขามไงคือหำมันบอก
จ้า
จ้า
เออ เอาอย่างนี้อืมถ้าอยากได้อืมงวดถึงมาสัญญากับพ่อได้บ่อืม
จ้า
สัญญาว่าจะมาเต้นกลองยาวกับพ่อนะ
จ้า
จ้าได้เลยโอ้ยของมาก
จ้า
เอาก็คือคันถึงมาอือหรือเพราะว่าเกลือคือกลมบักขามไงนะ
จ้า
จ้า
ต้นมะขามใหญ่อืมเอาจักเก้าคลิปมาน่ะ
สาธุสาธุปู
เนาะเนาะเอาจักเก้าคลิปต้น
จ้า
จ้า
มันคือแรงงามอารามตาเนาะ